เมื่อชาวกัมพูชาเที่ยวเมืองไทยแล้วเริ่มเข้าใจว่าการท่องเที่ยวที่เรียกว่ามันพัฒนากว่ามากเป็นอย่างไร มาดูความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านการบอกเล่าของโพสต์ของนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชากันครับ ก่อนอื่นเลยเขาก็พูดถึงการท่องเที่ยวในประเทศของเขานะครับที่แบบว่าร้านค้าเนี่ยเขาจะรับสกุลเงินที่มันหลากหลายและซับซ้อน บางทีก็รับเงินจากนักท่องเที่ยวมาเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าพอทอนเงินนะครับก็ทอนเงินของประเทศเขากลับคืนไปอะไรประมาณนั้น ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าในมุมมองของนักท่องเที่ยวเองก็อาจจะไม่ค่อยโอเคมากนักเวลาจ่ายดอลลาร์ไปก็ต้องการที่จะได้รับเงินดอลลาร์ทอนคืนมาสิ แต่ประเทศไทยนะครับเขาก็มาเห็นว่าเมืองไทยก็ใช้เงินบาทอย่างเดียวเลยก็คือเงินประเทศไทยนี่แหละการใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการทุกอย่างก็เป็นมาตรฐานใช้เงินบาทอย่างเดียวทอนเงินบาท ไม่ใช่ว่าจะมีการเล่นแบบจ่ายเงินอีกสกุลหนึ่งไปแล้วก็ทอนอีกสกุลหนึ่งมาอะไรแบบนั้น มันทำให้ดูสับสนและก็ซับซ้อนด้วย และในมุมของนักท่องเที่ยวอาจจะไม่โอเคมากนัก ทีนี้นะครับเขาก็เล่าอีกประสบการณ์หนึ่งที่เขามาเที่ยวในเมืองไทยแล้วทีนี้ก็เกิดแผลนะครับเวลาออกไปทะเลโดนแมงอะไรกัดก็ไม่รู้ เขาก็บอกว่าเขาได้เข้ารับการรักษานะครับที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วมากๆเลย เข้าพบหมอได้อย่างรวดเร็วมากๆ และค่าบริการก็ไม่ได้สูงจนเกินไป โอ้โห นี่ขนาดในมุมของชาวกัมพูชานะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมานะว่าไปโรงพยาบาลของรัฐหรือว่าเอกชนนะครับ ถัดมาครับเขาบอกว่าเรื่องของความยากจนที่มีน้อยกว่าก็ทำให้การท่องเที่ยวนั้นพัฒนาดีกว่าและก็ดีต่อนักท่องเที่ยวมากกว่าด้วย เรื่องนี้เขาก็ไปเปรียบเทียบกับในตัวเมืองเลยนะครับ ก็คือเวลาเอาแค่คนขายของเลย คนขายของก็จะไม่ได้ตามตื้อนักท่องเที่ยวในระดับที่แบบว่าต้องตื้อซื้อให้ได้แบบ แต่เขาก็เปรียบเทียบนะครับว่าในประเทศของเขาน่ะมันจะลำบากใจมากกว่ามากเลย คือเวลาคนตื้อให้ซื้อของหรือว่ามาตื้อของเงินอะไรแบบเนี้ยมันจะลำบากใจกับนักท่องเที่ยวมาก แต่พอมาที่เมืองไทยนะครับชาวกัมพูชาคนนี้ก็บอกว่าตามแหล่งท่องเที่ยวเองก็ไม่มีใครมารบกวนเขาเลย เราค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวมากๆ คนไทยค่อนข้างให้พื้นที่กับนักท่องเที่ยว จะเว้นก็แต่ว่าคุณไปติดต่อที่จะใช้บริการกับพวกเขาใช้บริการขับรถอะไรแบบเนี้ย พวกเขาก็จะพยายามตามตื้อสักหน่อย แต่ถ้าคุณเดินไปตามสถานที่ต่างๆ ก็แทบจะไม่มีใครตามตื้ออะไรขนาดนั้น แต่ว่าในเรื่องนี้เองนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับนะ บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะคนไทยมองว่าคุณไม่ใช่ชาวตะวันตกหรือเปล่า กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกมักจะถูกมองว่าเป็นคนมีเงิน เพราะเขามีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายได้ แต่คุณหน้าตาอาจจะคล้ายคนไทยอยู่แล้ว ดังนั้นอาจจะไม่ได้ถูกรบกวนมากนัก แต่ในมุมของเจ้าของโพสต์นะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่า แต่ถ้าเป็นที่กัมพูชานะ ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะเป็นชาวตะวันตกหรือเปล่าเลย แต่ถ้าคุณดูท่าทีเป็นนักท่องเที่ยว คุณจะถูกรบกวนทันที ผมคิดว่าสิ่งนี้ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยมันพัฒนามากกว่า ในอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเขามีนักท่องเที่ยวมากมาย ต่อให้ไม่เดินมาตามตื้อใครสักคนอยู่อย่างนั้น พวกเขาก็สามารถขายสินค้าหรือบริการให้กับคนอื่นๆได้อยู่ดี นั่นคือความแตกต่างเลย มันส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวพัฒนากว่าเป็นแบบนี้นี่เอง นอกจากนั้นแล้วผมพบว่าทั้งไทยกับกัมพูชาในช่วงฤดูร้อนก็ต่างมีอากาศร้อนไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวด้วย ร้านสะดวกซื้อคือมีอยู่ทุกที่ อากาศที่ร้อนทำให้ผมสามารถเข้าไปซื้อน้ำเย็นๆได้ทุกที่เลย มีร้านค้าอยู่ทุกที่ อีกทั้งยังมีร้านสะดวกซื้อที่มีอากาศเย็นอยู่ตลอดเวลา นั่นจึงทำให้ผมค่อนข้างพอใจกับการเดินทางในสภาพอากาศที่ร้อนในประเทศไทยมากกว่า และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือผมสามารถซื้อสิ่งที่ต้องการได้ทุกที่เลย ในร้านสะดวกซื้อแทบจะรวบรวมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ถ้าคุณคิดอยากจะซื้ออะไรในใจ ร้านสะดวกซื้อที่มีอยู่แทบทุก สามร้อย เมตร น่าจะทำให้คุณสามารถเข้าถึงความสะดวกได้อย่างแท้จริง อันที่จริงกัมพูชาก็มีร้านค้ามากมายนะ แต่มันยังไม่ได้สะดวกเท่าเมื่อเทียบกับร้านสะดวกซื้อแบบที่มีในไทย ผมมองออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าโดยเฉพาะในย่านท่องเที่ยว มันทำให้ชีวิตการท่องเที่ยวนั้นสะดวกสบายกว่า ผมสามารถหาสิ่งที่ต้องการได้ทุกเมื่อ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยพัฒนามากกว่าก็คือ ในแต่ละเมืองตามแหล่งท่องเที่ยวจะมีอะไรให้ทำมากมายเต็มไปหมด คนไทยจะคิดกิจกรรมอะไรบางอย่างขึ้นมา หรือคิดอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณมีอะไรทำในเมืองของพวกเขา ในทางตรงกันข้ามผมบอกได้เลยว่า แม้แต่นครวัดเองถ้าไปเยี่ยมชมแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้จะท่องเที่ยวอะไรต่อแล้ว แต่ตอนที่ผมไปที่ภูเก็ต ผมพบว่ามันมีอะไรให้ทำมากมาย พวกเขาชูเมืองเก่า จากเมืองเก่าๆที่มันไม่ได้มีความน่าสนใจ แต่ก็กลายเป็นเมืองที่น่าไปถ่ายรูป นอกจากไปถ่ายรูปแล้วยังเต็มไปด้วยสตรีทฟู้ดดีๆเต็มไปหมดเลย ร้านค้าที่น่าเข้าอีกมากมาย นั่นคือสิ่งที่มันมีในไทย มันไม่ใช่แค่การมีชายหาดเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาใส่กิจกรรมต่างๆลงไปด้วย โดยเฉพาะถ้าไปในเทศกาลสงกรานต์ของไทยแม้ว่าในกัมพูชาก็มีเทศกาลสงกรานต์อยู่เหมือนกัน แต่คุณจะเห็นได้เลยว่าเทศกาลของไทยจะมีการจัดงานจัดอีเวนต์กันเป็นจริงเป็นจังมากๆ นั่นคือสิ่งที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวพัฒนากว่าเขาทำแบบนี้กัน มันทำให้การท่องเที่ยวของต่างชาติที่เข้ามา มันดูมีสีสันมากกว่าประเทศอื่นๆ ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นว่า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเติบโตกว่าและมันดีกว่าก็คือความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวนะครับ เขาก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่าขอเพียงแค่กัมพูชาสามารถทำเรื่องนี้ได้ดีนะ มันก็ดีมากๆแล้วไม่ต้องไปเน้นเรื่องอื่นก็ได้ เรื่องการสร้างเมืองให้มีอะไรทำอยู่เรื่อยๆ อันนั้นค่อยไปคิดทีหลัง แต่เรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว มันต้องมาเป็นอันดับแรกเลย อย่างสิ่งที่คุณยกตัวอย่างมา เมืองไทยถ้าคุณโดนเอาเปรียบเมื่อไหร่นะ คุณสามารถไปหาตำรวจท่องเที่ยวได้เลย คุณสามารถขอความช่วยเหลือได้ นั่นคือสิ่งที่เมืองไทยมีและก็มีอยู่ทุกที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว มันส่งผลให้ต่างชาติรู้สึกไว้ใจกับประเทศไทยมากกว่า โดยความเห็นถัดมานะครับก็พูดถึงทางเลือกการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ คนนี้ก็บอกว่าเขาเดินทางไปที่เมืองไทยแล้วก็พบว่าไปที่ชายหาดแห่งหนึ่งแล้วก็เชื่อมโยงไปที่ชายหาดอีกแห่งได้เลย แต่ขณะเดียวกันก็มีแหล่งท่องเที่ยวมีคาเฟ่สวยๆมากมายด้วย โดยชาวกัมพูชาคนนี้นะครับก็บอกว่าไปที่จังหวัดกระบี่มานะ แน่นอนว่าชายหาดที่อยู่ติดกันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่ แต่ว่านอกจากชายหาดแล้วประเทศไทยพัฒนา โซนอื่นๆให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ร้านค้าต่างๆ มีการตกแต่งที่สวยงามมันน่าไปถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย แม้แต่ในเมืองเล็กๆก็ยังมีทางเลือกการเที่ยวมากมาย อาหารก็เป็นสิ่งที่สุดยอดด้วยเช่นกัน ไม่ว่าเราจะคุ้นเคยกับอาหารไทยอยู่บ้าง แต่มันวิเศษมากๆเลยที่มีคนจำนวนมากขายอาหารอยู่เต็มไปหมด ถ้ายังไม่ถูกใจร้านอาหารในโซนนี้ก็สามารถไปโซนอื่นๆก็พบเจอร้านอาหารได้อีกอยู่ดี มันมีอยู่ทุกที่และก็สะดวกมากจริงๆ ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าถ้าหากพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวแล้วแล้วก็ทุกที่ในประเทศไทยนั้นสุดยอดมากๆ ผมอยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในกัมพูชาเช่นกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือคนไทยโดยทั่วไปพวกเขามีเงินลงทุนให้กับแหล่งท่องเที่ยวมากกว่า จะเห็นได้ชัดว่าพอเกิดแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ๆ จะมีที่พักเจ๋งๆ มีร้านอาหารเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมดเลย สิ่งเหล่านี้มันช่วยส่งเสริมให้ท่องเที่ยวเติบโตได้อย่างรวดเร็วมาก แม้ประเทศไทยจะไม่ได้แปลกตาสำหรับผม แต่การที่ผู้คนพร้อมใจกันช่วย support ทางด้านการท่องเที่ยวทำให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ของตนเองเติบโต นั่นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก มันไม่เกิดขึ้นในกัมพูชาเลย ผมไปสถานที่ท่องเที่ยวมาหลายแห่งในประเทศไทย โดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชา สิ่งที่น่าทึ่งคือแม้ว่าจะมีสภาพแวดล้อมคล้ายๆกัน แต่พื้นที่หลายแห่งของไทยมีการพัฒนามากกว่า ร้านอาหารสวนอาหารในไทยนี่ เป็นสิ่งที่ผมกับครอบครัวมักจะนั่งรถแล้วก็เข้าไปทานอาหารที่นั่นกัน ผมค่อนข้างเห็นด้วยถ้าจะบอกว่าเมืองไทยมีทางเลือกที่มากกว่า นี่ขนาดไม่ใช่ภูมิภาคที่เป็นย่านของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ จังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชายังมีอะไรให้เที่ยวมากมายเต็มไปหมด ภาคเอกชนในไทยมีส่วนที่ช่วยส่งเสริมให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเติบโตมาก โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับด้วยนะเขาก็ ค่อนข้างเห็นด้วยว่าอันที่จริงนะจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาก็ส่วนมากจะเป็นทางภาคอีสานนะครับก็เป็นภาคอีสานเรานะแล้วก็เป็นจังหวัดที่ไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังชั้นนำท็อปสิบของประเทศซะด้วยซ้ำนะเขาก็พบว่าแม้แต่จังหวัดหรือว่าเมืองตามชายแดนที่ติดกับกัมพูชาก็ยังมีอะไรให้เที่ยวให้ทำมากมายเลย ไม่อยากนึกเลยว่าเมืองอื่นๆพื้นที่อื่นๆจะมีมากมายแค่ไหน แต่บางคนนะครับก็เข้ามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องประชากรด้วยนะ ประชากรตามตัวเมืองใหญ่ๆของไทยส่วนใหญ่ก็จะประชากรเยอะกว่า นั่นจึงส่งผลให้มีผู้คนจำนวนมากเลยที่พวกเขามีส่วนช่วยส่งเสริมให้การท่องเที่ยวนั้นเติบโต จะเห็นได้ว่าเมืองที่อยู่ติดกับกัมพูชาก็เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากกว่าทั้งนั้นเลย แต่ผมว่าเรื่องเหล่านี้มันขาดไปได้เลย ถ้าพวกเขาขาดโครงสร้างพื้นฐานก็คงจะไม่ต่างจากกัมพูชา ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่า นั่นจึงทำให้พื้นที่ต่างๆของไทยก็สามารถลงทุนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้มากกว่าด้วย แต่กัมพูชาบางพื้นที่มันน่าไปเที่ยวมากๆเลยนะ แต่โครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางมันยังไม่ดีมากนัก ดังนั้นพอไม่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากเอกชนเองก็จะไม่ได้ใหญ่โตเมื่อเทียบกับไทย อันนี้ก็หมายถึงพวกร้านอาหารพวกอะไรใหญ่ๆทั่วๆไปเลยนะครับ ก็คือภาคเอกชนลงทุนอะไรแบบเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าตัวเมืองของไทยยังมีอะไรให้ทำยังยังมีอะไรให้ไปมากมายนะครับในความรู้สึก สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี